ผมเรียนอยู่ที่ Docklands Campus นะครับ ก็เป็น campus ในเมือง แล้วก็ตึกเขาค่อนข้างทันสมัยนะครับ แล้วก็มีห้องเรียนเยอะครับ ตึกเนี่ยก็จะมีอยู่ สิบ ชั้น แล้วก็แบ่งเป็นห้องเรียนในแต่ละชั้นครับ ห้องเรียนห้องหนึ่งเนี่ยก็จะจุนักเรียนอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คน อันนี้เป็นในส่วนของ Lecture แล้วก็ Tutorial Class ก็จะประมาณ สิบ ไม่เกิน ยี่สิบ คนครับ Facility ก็ทันสมัยครับ มีจอมีอะไร อาจารย์เขาสอนเนี่ยก็จะพูดผ่านไมค์ครับ แล้วก็ในส่วนของเนื้อหาการเรียนเนี่ยครับ อาจารย์เขาก็สอนได้ละเอียดครับ เนื้อหาเข้มข้นอยู่ครับ ส่วนตัวคิดว่าใช้เวลาปรับตัวกับเนื้อหานิดนึงครับก็แบบยากอยู่ แต่ว่าอาจารย์เขาอธิบายได้ดี แล้วก็เราค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยได้ครับ มาเรียนต่อออสเตรเลียปรึกษาพี่ๆ Hands On ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย